ในคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการทำข้อสอบนะครับ โดยเราจะดึงข้อสอบออกมาจากคลังข้อสอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบฝึกหัดหรือเป็นข้อสอบย่อย ที่เราเคยทำไว้ เราสามารถดึงเอามาเป็น ข้อสอบได้นะครับ โดยดึงมาจากคลังข้อสอบ วิธีการทำนะครับไม่ยากเลยนะครับ ว่าเราเปิดแบบทดสอบใหม่ก่อนนะครับ เราตั้งชื่อแบบทดสอบใหม่ครับ เช่น สอบปลายภาคครับ ตรงนี้เราก็ setting ให้เรียบร้อยครับ เซตแบบไหน ผมก็สมมุติไปนะครับ แล้วกด สร้าง หัวข้อข้อสอบมาครับ คือข้อสอบ เสร็จแล้วให้เรามาที่คลังข้อสอบครับ ที่เป็นรูปเซฟตรงนี้ครับ เราจะเห็นข้อสอบทั้งหมดเลยครับ ที่เราเคยทำไว้ คราวนี้เราจะดึงข้อสอบเข้ามาใส่ในข้อสอบปลายภาค ให้เรามาดูตรงนี้ครับ ตรงเทส เราจะเอาข้อสอบบทไหนครับ มาเป็นข้อสอบปลายภาคบ้าง นะครับ ถ้าเราจะเอาข้อสอบจาก ข้อสอบเก่านะครับ มาทำเป็นข้อสอบปลายภาค เราก็เลือกครับ บทที่1นี่ครับ ก็จะเห็นแค่บทที่1อย่างนี้ครับ เรากดเครื่องหมายบวกครับ มันจะดึงข้อสอบ นั้นเข้าข้อสอบปลายภาคให้เราเลยอัตโนมัติครับ นี่ครับ แค่นี้เองครับง่ายๆ เราก็เลือกครับ อยากได้ข้อไหนเอาไปใส่ครับ เราก็เลือก พอเราเลือกเสร็จแล้วเห็นไหมครับ ข้อสอบ จากคลังข้อสอบก็จะอยู่ในระบบ ข้อสอบของเรานะครับ นี่ก็คือวิธีการดึงข้อสอบออกมาจากในคลังข้อสอบ